ดูทะเลหมอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ้า ถ้าพูดถึงทะเลหมอกต้องนึกถึงที่นี่เลยลำพูน
ลำพูนมีด้วยเหรอคุณหน่อยแน่
โอ้ยมีสิเมืองหละปูนนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากโดยเฉพาะที่อำเภอลีนะคะ
อ่า ครับ
ที่นั่นเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถไปชมทะเลหมอกที่สวยงามมากๆแห่งหนึ่งเราจะพาไปที่นี่
โอ้
ที่นี่คือทะเลหมอกนะคะลงดอยผาหนามที่จังหวัดลำพูนโอ้โหภาพมุมสูงนี้สวยจริงๆเนาะแล้วก็เราเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆว่าหมอกที่ลอยละล่องอยู่ท่ามกลางขุนเขาที่อยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งที่สวยมากๆนะคะที่วัดพระพุทธบาทผาหนามค่ะ
ว้าว สวยจังเลยอะคุณหน่อยแน่ โอ้ ครับ
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าตลอด ห้าถึงหก เดือนมานี้เนี่ยเนื่องจากฝนตกเนาะก็เลยทำให้อากาศในช่วงนี้ช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะเห็นทะเลหมอกแบบนี้แหละค่ะทำให้เห็นว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่บริเวณนี้จะเห็นเหมือนแบบโอ้โหเป็นหมอกสวยๆแผ่อาณาเขตปกคลุมดอยผาหนามไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะแล้วก็อากาศเริ่มเย็นลงนะคะสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยโอ้โหมุมนี้เป็นไง
ครับ โอ้โหไง
เนี่ยค่ะ
แหมหลวงพี่
<laughs>
มีความสุขนะ
โอ้โห
เออทำวัดเช้าทำวัดเย็นมันมีความสุขมากเจอบรรยากาศแบบนี้
เห็นด้วยค่ะ
สวดมนต์ได้ทั้งวี่ทั้งวันแน่นอนทรงอย่างนี้เข้าไป
เหมือนอากาศมันเย็นนะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ของทะเลหมอกที่สวยล้อมรอบแบบสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ใช่ครับ โอ้โห อืมสวยจริง
เรียกได้ว่าสามารถไปชมได้สวยๆไม่ต้องเดินขึ้นดอยไกลๆนะ
จริง
รถก็สามารถไปถึงแล้วก็ไปแวะกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระพุทธบาทผาหนามไปชมวิว้สวยๆยามเช้าแบบนี้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทอแสงสีทองสวยอร่ามท่ามกลางหมอกที่หนาแน่นมากๆอ้าวนะคะก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยอย่างที่บอกไปค่ะว่าท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าตลอด
โอ ครับ โอ้โหสวยจริงสวยจริงนะ
ห้าถึงหก เดือนมานี้จะเห็นภาพแบบนี้เลยเดี๋ยวฟังเสียงท่านนิดนึงค่ะ
ก็บริเวณนี้นะครับก็จะมีหมอกเฉพาะบริเวณของดอยผาหนามแล้วก็จะมีในช่วงของต้นหนาวครับตั้งแต่หน้าหนาวไปตลอด สามถึงสี่ เดือนก็จะมีทะเลหมอกตลอดนะครับโอ้ทุกปีเยอะมากครับตั้งแต่ต่างจังหวัดหรือว่าที่อื่นๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นทางเฟซทางไลน์หรือว่าทางข่าวครับก็จะพากันมาชมตั้งแต่ ตีห้าถึงเจ็ดโมงครึ่งครับ
ห้าถึงเจ็ดโมงครึ่งนะคะสวยจริงๆนะคะก็
วัดพระพุทธบาทผาหนามที่ตำบลป่าไผ่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนกับเจ้า
ค่ะ เจ้า
เอ อนะ
งามขนาดเจ้า
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเจอทะเลหมอกนะ
ใช่
แหมผมคิดว่าทะเลหมอกนี่ว่าสวยแล้วนะ
ค่ะ
หันมาเจอคุณแน่สวยกว่าทะเลหมอกนะคุณแน่นะ
นั่น
เออ
<laughs>